สถิติไร้พ่ายยาวนานที่สุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไว้เมื่อ สิบสอง ปีก่อนยังคงอยู่ต่อไป หลังบาเยิร์นมิวนิกโดนแป๊แชร์บุกมาอัดคาบ้าน บาเยิร์นมิวนิกต้องหยุดสถิติไม่แพ้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเอาไว้ที่ สิบเก้า นัดติดต่อกัน หลังเปิดอาลีอันอารีนาพ่ายให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไป สองประตูต่อสาม ในรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรก ขณะที่ทีมไร้พ่ายในถ้วยหูใหญ่ของยุโรปยาวนานที่สุดก็คือแมนยูไนเต็ดที่ทำเอาไว้ที่ ยี่สิบห้า เกมติดต่อกัน ในระหว่างเดือนกันยาปี สองพันเจ็ด ถึงพฤษภาคมปี สองพันเก้า ช่วงนั้นปีศาจแดงเอาชนะ สิบห้า นัด และเสมอ สิบ นัด รวมทั้งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันแปด ที่เอาชนะดวลจุดโทษเชลซีในรอบชิงชนะเลิศที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียอีกด้วย ภารกิจตามหานักเตะริมเส้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงดำเนินต่อไป ล่าสุดพวกเขาตกเป็นข่าวให้ความสนใจเดยันคูรูเชฟสกี้ดาวรุ่งของยูเวนตุสตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวปีกวัย ยี่สิบ ย้ายมาร่วมทัพไอมาลายเมื่อมกราคมปีที่แล้วด้วยค่าตัว สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ก่อนจะถูกส่งให้กับปาม่ายืมตัวใช้งานจนจบฤดูกาล ในซีซั่นนี้คูรูเชฟสกี้ได้รับโอกาสในการลงเล่นให้กับยูเว่ไปแล้ว สามสิบเจ็ด นัดในทุกรายการโดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในศึกเกาโชเซเรียอาไป สิบห้า นัดและลงสนามในนามทีมชาติไปแล้ว เก้า นัด ดาวรุ่งสวีดิชถนัดในการเล่นปีกขวารวมทั้งยังสามารถเล่นแดนกลางและกองหน้าตัวเป้าได้ดีและทำไปแล้ว ห้า ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ให้กับไอมาลายโดยคาดว่าโซชาจะมองไว้เป็นทางเลือกหากพวกเขาพลาดคว้าตัวเจดอนซานโชจากดอร์ทมุนด์ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่ายูเว่จะไม่ต้องการขายคูรูเชฟสกี้ออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เนื่องจากมองว่าเจ้าตัวยังมีอนาคตกับทีมในขณะที่พวกเขาอาจจะยอมปล่อยสตาร์ดังอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเพื่อพยุงสถานะทางการเงินในช่วงวิกฤตนี้ต่อไป เจมี่โอฮาร่านักจัดรายการวิเคราะห์บอลทาง Talk Sport แสดงความเห็นเผ็ดร้อนว่าเหตุผลที่กองหน้าลูกระเบิดเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ได้รับพิจารณาให้ย้ายไปร่วมทัพแมนยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ก็เพราะคุณภาพทีมที่ดูด้อยกว่า choice อื่นๆอย่างแมนซิตี้เรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนานั่นเอง ฮาแลนด์คือกองหน้าเนื้อหอมที่สุดในยุโรปเวลานี้ จนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตั้งราคาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ พอทราบว่าค่ายใหญ่อย่างแมนซิตี้เชลซีมาดริดบาร์ซ่าและแมนยูไนเต็ดต่างสนใจจะดึงไปใช้งาน อย่างไรก็ตามโอฮาร่าอดีตกองกลางท็อตแนมฮอสเปอร์ก็เชื่อว่านักเตะพร้อมบิดาและเอเย่นส่วนตัวมิโนไลโอล่าคงตัดแมนยูไนเต็ดออกไปเพราะศักยภาพในการประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมน้อยเมื่อเทียบกับเรือใบสีฟ้าบาร์ซ่าและมาดริด แมนยูไนเต็ดไม่มีทางได้เออร์ลิงฮาแลนด์หรอกเพราะพวกเขาไม่ดีพอหมอนั่นจะร่วมหัวจมท้ายกับปีศาจแดงทำไมไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ก็จริงอยู่ว่าแมนยูจำเป็นจะต้องมีเขามากแค่ไหนแต่เมื่อพิจารณาทางเลือกอื่นอย่างมาดริดบาร์ซ่าและแมนซิตี้ก็ล้วนต่างต้องการเออร์ลิงฮาแลนด์เช่นกัน อันหนึ่งโอฮาร่าอาจไม่ทราบว่ายูไนเต็ดเกือบดึงอดีตดาวยิงนอร์เวย์รายนี้มาร่วมทัพเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก่อนดอร์ทมุนด์ด้วยซ้ำแต่เนื่องจากผู้จัดการทีมโอเลกุน่าโซชารู้เรื่องกองหน้าคนนี้เข่าเปราะตั้งแต่ก้าวมาเล่นอาชีพจึงมองข้ามตั้งแต่แรก มีรายงานจากตุตโตแมคคาโตเว็บสื่อดังทางอิตาลีระบุว่าเชลซีให้ความสนใจที่จะดึงนิโคลา มิเลนโควิชกองหลังของฟิออเรนติน่าไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เซนเตอร์แบ็กชาวเซิร์ฟเหลือสัญญากับม่วงมหากาฬจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง โดยมีข่าวว่าต้นสังกัดอาจจะรีบขายในตลาดซื้อขายนี้เพื่อป้องกันการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในปีหน้า มิเลนโควิชตกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดมาก่อนหน้านี้ในขณะที่โอเลกุน่าโซชากำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กที่จะมาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายในซีซั่นหน้าโดยเขายังไม่วางใจในตัวเลือกที่มีอย่างวิกตอร์เดเดเลฟกับเอริกไบยี่ นอกจากปีศาจแดงแล้วยังมีลิเวอร์พูลกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่พร้อมไล่ล่าตัวกองหลังวัย ยี่สิบสาม รายนี้ ล่าสุดเชลซีของโทมัสทูเคิลก็ตกเป็นข่าวด้วยเช่นกันโดยพวกเขาหวังจะดึงเข้ามาแทนที่เตียโกซิลวาที่จะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาล มิเลนโควิชถือเป็นกองหลังที่ได้รับการจับตามองไปทั่วยุโรปเนื่องจากมีรูปร่างสูงใหญ่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรมีจุดเด่นที่ลูกกลางอากาศโดยในซีซั่นนี้เจ้าตัวลงสนามให้กับฟิออเรนติน่าไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดทำไป สาม ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งราคาขายเจสซี่ลินการ์ดกองกลางทีมชาติอังกฤษเอาไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์สร้างความลำบากใจให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่หวังจะเซ็นสัญญาถาวร เดลี่มิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าเวสต์แฮมต้องการเปลี่ยนสัญญายืมตัวลินการ์ดให้เป็นสัญญาถาวรหลังจบฤดูกาลนี้แต่ปัญหาคือแมนยูไนเต็ดตั้งราคาขายอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ ลินการ์ดเหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดปีสุดท้ายจากสัญญาฉบับปัจจุบันที่เซ็นระยะเวลา สี่ ปีเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และปีศาจแดงได้ใช้เงื่อนไขยืดอายุอีก สิบสอง เดือนไปเมื่อปลายปีที่แล้วทำให้สัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจะไปสิ้นสุดหลังจบฤดูกาลหน้า ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแมนยูกำลังพิจารณามอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับลินการ์ดอีก สาม ปีเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียนักเตะไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ขณะเดียวกันก็คาดว่าจะไม่มีทีมใดยอมสู้ราคา สามสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะที่กองกลางวัย ยี่สิบแปด เหลือสัญญาอีกแค่ สิบสอง เดือนสุดท้ายเท่านั้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมขายขาดเจสซี่ลินการ์ดไปให้กับเวสต์แฮมหากได้ดีแคนไรท์ย้ายสวนทางมาเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ด ลินการ์ดทำผลงานได้ดีระหว่างยืมตัวไปเล่นให้กับเวสต์แฮมทำให้ขุนค้อนต้องการซื้อขาดหลังจบฤดูกาลนี้ ขณะที่แมนยูตั้งค่าหัวเอาไว้สูงถึง สามสิบ ล้านปอนด์แม้สัญญากับผีแดงจะมีถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ก็ตาม ล่าสุดเดียเลติกสื่อดังรายงานว่าแมนยูให้ความสนใจในการดึงตัวดีแคนไรท์กองกลางทีมชาติอังกฤษอยู่แล้วและเตรียมยื่นข้อเสนอเงินจำนวนหนึ่งบวกกับลินการ์ดไปให้เวสต์แฮมพิจารณาเพื่อปล่อยดีแคนไรท์มาร่วมทีม ไรท์กลายเป็นแกนหลักของขุนค้อนมานานหลายปีจนก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่และเพิ่งคว้าแมนออฟเดอะแมตช์ถึงสองนัดในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก แหล่งข่าวระบุว่าโอเลกุน่าโซชากุนซือปีศาจแดงมองว่าดีแคนไรท์ในวัย ยี่สิบสอง คือตัวแทนที่เหมาะสมของเนมันยามาติชที่กำลังจะอายุครบ สามสิบสาม ในเดือนสิงหานี้ นอกจากแมนยูไนเต็ดแล้วเชลซีก็เคยมีข่าวต้องการได้ตัวดีแคนไรท์กลับมาร่วมทีมเช่นกันเพราะเคยเป็นเด็กฝึกของสโมสรมาก่อนในรุ่นเดียวกับเมสันเมาท์ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่อแววที่จะอดได้อุสมันเดเบเล่ตัวรุกทีมชาติฝรั่งเศสของบาร์เซโลนาเนื่องจาก เอมเบเล่ไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูหลังจากฤดูกาลนี้ได้ลงสนามต่อเนื่องโดยลงเล่นไปแล้ว สามสิบหก นัดทุกรายการยิงไป สิบ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ เดมเบเล่วัย ยี่สิบสาม จะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนปีหน้าท่ามกลางข่าวลือหนาหูมาตลอดว่าแมนยูไนเต็ดสนใจจริงจังและเกือบมาร่วมทีมแบบยืมตัวตั้งแต่ซัมเมอร์แล้วแต่ดิวล่มกลางคัน มุนโดเดปอร์ติโวสื่อสเปนเปิดเผยว่าเดมเบเล่ทราบดีว่าตกเป็นเป้าหมายของแมนยูแต่ไม่ต้องการย้ายทีมและพร้อมจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป ขณะที่โอเล่สื่ออาร์เจนตินาเผยว่าโบคาจูเนียร์ทีมดังแดนฟ้าขาวมั่นใจว่าจะเซ็นสัญญากับเอดิสันคาวานี่กองหน้าอุรุกวัยของแมนยูมาร่วมทีมได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้เมื่อหมดสัญญาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโดยได้มีการเตรียมเสื้อทีมไว้รอแล้วขณะที่คาวานี่ก็เริ่มติดตามโบค่าอย่างใกล้ชิดมากขึ้นเพื่อจะได้ศึกษาการเล่นของเพื่อนร่วมทีมในอนาคต ลูคัส บาสเกตดาวเตะพรสวรรค์สูงของเรอัลมาดริดให้สัมภาษณ์เปิดใจครั้งแรกหลังตกเป็นข่าวลืออย่างหนักว่ากำลังถูกแมนยูไนเต็ดและเชลซีสองทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามจีบอย่างหนักในช่วงนี้ แข้งสเปนวัย ยี่สิบเก้า กำลังจะหมดสัญญากับราชันชุดขาวสิ้นเดือนมิถุนายนนี้และยังไม่มีท่าทีว่าจะได้รับข้อเสนอใหม่จากซีดานแม้จะเป็นตัวหลักมาตลอดทั้งฤดูกาล ทำให้มีหลายทีมใหญ่จากทั่วโลกจับตามองเพื่อดึงไปเสริมทัพแบบฟรีๆสิ่งเดียวที่ผมให้ความสำคัญก็คือการโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน บางครั้งคนเรามันก็ไม่จำเป็นจะต้องสนเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็ได้ ฤดูกาลนี้เป็นอะไรที่ผมเล่นฟุตบอลได้อย่างสนุกสุดๆ ผู้จัดการทีมให้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงต่อเนื่อง ทั้งในลาลิก้าและแชมเปี้ยนส์ลีก แค่นี้ผมก็ไม่ต้องหาความสุขจากอะไรเพิ่มเติมแล้ว บาสเกตกล่าวกับ บี ที Sport ส่วนคำถามที่หลายคนอยากรู้ ผมจะต่อสัญญาใหม่หรือไม่ เพราะกำลังจะหมดลงในอีกสองเดือนข้างหน้าแล้ว ผมบอกได้แค่ว่า ลูคัส บาสเกตคนนี้เป็นคนของสโมสรเรอัลมาดริดตลอดไป